ชีวิตของคนเราไม่จำเป็นต้องพังเพราะโชคชะตา แต่หลายครั้งมันพังเพราะความประมาทที่เราสร้างขึ้นเอง บางคนมีโอกาสดี มีคนรัก มีงานมั่นคง แต่กลับหลงลืมดูแลสิ่งเหล่านั้น มัวแต่ผลัดวันประกันพรุ่ง คิดว่าเดี๋ยวค่อยทำก็ได้ สุดท้าย สิ่งดีๆ ที่มีก็หลุดมือไปทีละอย่าง ความประมาทเล็กๆ น้อยๆ มักเริ่มจากการไม่ใส่ใจ ไม่ระวังคำพูดกับคนรอบข้าง ไม่ดูแลสุขภาพกายใจ ไม่คิดก่อนตัดสินใจ พอรู้ตัวอีกที ก็กลายเป็นความเสียใจที่เรียกกลับคืนไม่ได้ พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่า ความไม่ประมาทคือหนทางแห่งความไม่ตาย เพราะคนมีสติย่อมไม่หลง คนมีความระมัดระวัง ย่อมไม่ผิดซ้ำ อย่ารอให้ชีวิตล้มก่อนจะเข้าใจคำว่า ไม่ประมาท เริ่มวันนี้ด้วยการใส่ใจในทุกลมหายใจ เพราะทุกวันคือโอกาสใหม่ ที่เรายังมีชีวิตอยู่ เพื่อแก้ไขสิ่งเดิมให้ดีขึ้นได้เสมอ